สุ่มได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้อะไรนะฮะ
王啊，满皇上的回
Oh my
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
god เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน
秦香莲的三。
map map หนึ่งนะฮะซึ่งเป็น map simulator กันนั่นเองนะฮะแต่ว่า map นี้นะทุกคนมันคือ map บาสเกตบอลกันนั่นเองนะฮะต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่เราเนี่ยได้ทำการเล่นเจ้าตัว Goal Kick Simulator ไปนะฮะผมคิดว่าหลายคนน่ะน่าจะเบื่อกับลูกฟุตบอลแล้วนะฮะวันนี้นะครับทุกคนเราเลยทำการเปลี่ยน map นะฮะมาเล่นเจ้าตัวบาสเกตบอลกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนเพราะภายใน map นี้นะฮะมันจะมีอะไรกันบ้างถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนตอนเราไปเล่นกันครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยไปตามคลิปแหม่งเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งไปช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะดูเหมือนกับว่าพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับทุกคนเราได้ skin บาสเกตบอลนะฮะแบบ easy easy เลยนะฮะด้านซ้ายเป็นอัปเกรดด้านขวาเป็น rebirth นะฮะซึ่งในส่วนของตัวอัปเกรดนะครับน้องๆเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดตัว power นะฮะแล้วก็ speed เวลาเราวิ่งได้นะฮะแค่นั้นเองทุกคนมีแค่ สอง อย่างเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีในส่วนเจ้าตัว game pass นะครับซึ่งเจ้าตัว game pass เนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆเลยนั่นเองนะแถมมาทุกคนแต่ละอันก็เป็นอะไรที่แพงหูฉีกมากๆเลยนะฮะแต่ว่ามี auto shoot นะทุกคนซึ่ง auto shoot เนี่ยก็มีมูลค่าแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux เท่านั้นนะฮะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะผมคิดว่าเราเนี่ยอาจจะต้องซื้อภายในอนาคตอย่างแน่นอนนะฮะเอ้ยแต่ว่าเราทำการกดซื้อกันเลยดีกว่าทุกคนผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะ auto มากขนาดไหนกันนั่นเองนะฮะกดซื้อไปเลยทุกคน <laughs> easy จัดนะฮะโอเคถ้างั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอยู่มุมนี้แล้วกันนะฮะอ่ะเราลองกดดู auto สิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ What What <laughs> อ๋อ มันต้องสีเขียวอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อทำการกด shoot เพื่อทำการเริ่มสตาร์ท แล้วหลังจากนั้นคือแบบว่ามันจะ shoot ให้เราแบบอัตโนมัติใช่ไหมทุกคน เออ ภาวนาว่าเนี่ยจะรู้แบบนั้น เอ้ย โอ้โห มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะ เอ้ยไม่ถูกว่าเมื่อกี้มันไม่เข้าปะคุณผู้ชมใช่ไหม รู้สึกว่าเมื่อกี้น่ะมันน่าจะโดนลูกฟุตบอลลูกอื่นนะฮะทุกคนทำให้มันเด้งอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะ เด้งตรงห่วงด้วยอ่ะทุกคน ให้ตายเถอะนะทำไมมันเหลี่ยมจังวะทุกคน โอ้ยตอนนี้เงินเราเพิ่มขึ้นประมาณ หกพันแปดร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับน้องๆทำไปเล่นไปนะฮะนี่ shoot ครั้งหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่ทุกคนโอเค เจ็ดพันสามร้อย นะฮะโอ้แล้วก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แสดงว่าได้รอบหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เหรียญเลยนั่นเองนะครับน้องๆเอ้ยก็โอเคอยู่นะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่แย่เลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่มแย่แล้วทุกคนโอเคทำการปิด off ไปก่อนแล้วกันนะฮะเราสามารถทำการ teleport มาได้เลยนะฮะทุกอย่างเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเจ้าตัว Goal Kick เลยนั่นเองนะครับน้องๆโอเคเราจะทำการอัปเกรดไปนะฮะในส่วนเจ้าตัว shoot เนี่ยหรือว่า power นะครับน้องๆมันจะทำการอัปเกรดครั้งหนึ่งนะฮะประมาณ สิบ เลยนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดเป็น speed วิ่งนะครับมันจะทำการอัปเกรดนะทุกคนครั้งละแค่ประมาณ สอง เท่านั้นนะฮะเรียกง่ายว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆดูดิเอ้ยถึงโอเค รอบนี้ถึงถ้างั้นเราทำการขยับออกมานะฮะรอลองอยู่ประมาณเกือบครึ่งสนามแล้วกันทุกคนดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอุ้ยถึงเฉยทุกคนให้ตายเลยอ่าถ้างั้นเราทำการ auto farm สักหน่อยหนึ่งนะฮะ yes โอ้โหได้มา หกพันหนึ่ง แล้วอ่ะทุกคนคือบอกว่าแป๊บเดียวนี่คือบอกว่าเราได้เงินแบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับผมคิดว่าผมรู้แล้วทุกคนว่าตัวนี้น่ะมันคืออะไรนะฮะมันมี game pass อยู่ตัวหนึ่งทุกคนอันนี้น่ะอารมณ์มันเหมือนกับว่าจะเป็นการป้องกันนะฮะเวลาเราเวลาชูตบาสไปปุ๊บนะฮะแล้วมันโดนตรงมุมห่วงอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ากระทบนะฮะกับลูกฟุตบอลลูกอื่นนั่นเองนะฮะมันมีมูลค่าอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า Robux กันนั่นเองนะฮะผมคิดว่าผมน่าจะทำการซื้อได้นะฮะถ้างั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการกดซื้อไปเลยนั่นเองนะฮะ easy จัดนะฮะน้องๆรอบนี้ผมคิดว่ายังไงนะครับทุกคนเราก็สามารถทำการชูตได้นะฮะโดยที่ไม่มีปัญหาลูกบาสเกตบอลของเรานะฮะทำการเด้งกับห่วงเลยนั่นเองนะฮะคือแบบมันชูตง่ายมากอะทุกคน <laughs> เหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหแป๊บเดียวก็หมื่นเจ็ดแล้วว่าทุกคนให้ตายเถอะนะอะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้โอเคเอาสักประมาณ สองหมื่น แล้วกันนะครับน้องๆเดี๋ยวจะทำการอัปเกรด power ของมันเพิ่มเติมกันอีกกันนั่นเองนะฮะนี่ชูตไปแล้วโอ้โห โอเคทุกคนทำการ stop ไปนะฮะมาทุกคนทำการอัปเกรดไป หกพันสี่ร้อย นะฮะแล้วก็ แปดพันหนึ่ง นะฮะโอ้ยอีกรอบนึงก็ หมื่น เลยนะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนค่า status เรานะฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเราสามารถทำการดู status ของเราได้นะครับทุกคนว่าตอนนี้นะพลังชูตเราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะส่วนตู้นี้นะครับน้องๆมันจะเป็นตู้ skin กันนั่นเองนะโดยที่เราเนี่ยสามารถทำการสุ่ม skin ได้นะฮะก็จะมี common common นะฮะแล้วก็น่าจะเป็น rare นะฮะแล้ววันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว legend แน่ๆเลยทุกคนดูจากทรงแล้วนะฮะเอาเป็นว่านะครับน้องๆเรามาทำการลองสุ่มกันดูดีกว่านะว่าเราจะได้อะไร <gasps> Oh my god โคตรเกลือทุกคน <laughs> โอ้โห skin โคตร the first นะฮะอุ้ยโอ้โหได้รูปโลกว่ะทุกคน no way รูปโลกนี่คือแบบว่ามันเป็นตัว rare มากๆเลยนะทุกคน <laughs> สุดยอดจัดนะในการสุ่ม skin นะครับน้องๆเราจะไม่ได้ทำการใช้เงินนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยจะทำการใช้ตัวเพชรกันนั่นเองนะฮะซึ่งข้อดีของมันนะครับทุกคนเราสามารถเอามันนะฮะมาทำการฟิวชั่นกันได้ถ้าเกิดเราเนี่ยมี skin นั้นๆนะฮะประมาณสามลูกกันนั่นเองอ่า ส่วนในตัวนี้เป็นสีน้ำเงินขาวแดงอะไรประมาณนี้นะฮะที่เรากำลังใช้อยู่นะครับทุกคนเราเนี่ยก็ทำการ <gasps> โอ้ my god ได้ลูกบอลหินทุกคน <laughs> แต่ละอันมันเป็นอะไรที่อาการหนักมากๆเลยอ่ะทุกคนเราต้องมีทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับน้องๆหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงค่อยเอามันมาทำการฟิวชั่นกันได้นะครับผมคิดว่าไอ้ตัว game ball เรานะฮะมันน่าจะฟิวชั่นกันได้แล้วทุกคนว่าเราเนี่ยหยิบมาเกินมากกว่าสามลูกเลยนั่นเองนะฮะอุ้ยได้ลูกโลกที่สองแล้วทุกคนให้ตายเด้อนะฮะขอแค่ลูกเดียวทุกคนถ้าเกิดสมมติเราได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นโอ้หินก็ได้อีกอันนึงเว้ยทุกคนถ้าเกิดเป็นหินนะฮะหรือว่าเป็นรูปโลกถ้าเกิดเราได้อีกอันนึงนะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดี <gasps> โอ้ my god สุดยอดทุกคนนี่นี่นี่ออกมาเลยทุกคนหลังจากนั้นก็ทำการกดไปที่ skin นะฮะในนี้นะครับทุกคนก็จะมี skin เยอะแยะมากมายแก่กองนะฮะตามมาทำการสุ่มไปกันนั่นเองนะฮะซึ่งเราเนี่ยมีรูปโลกอยู่ใช่ไหมทุกคนซึ่งรูปโลกหนึ่งลูกนะครับจะคูณประมาณ หนึ่งจุดห้าแปด coin กันเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินขาวแดงเรานะฮะอันนี้น่ะผมเอามาทำการฟิวชั่นกันแล้วนะครับน้องๆพอมาฟิวชั่นกันปุ๊บนะครับเราก็คูณแค่ประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า เท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะมาทำการฟิวโอ้โหฟิวชั่นกันแล้วครับทุกคนได้มาถึงประมาณ สองจุดสามเจ็ด เลยนั่นเองนะฮะแล้วดูเหมือนกับว่าเมื่อกี้น่ะเราสามารถเอามันมาฟิวชั่นกันเพิ่มเติมกันอีกได้นะฮะอ่ะไหนเราลองฟิวชั่นสองอันนี้ไปปุ๊บนะฮะแล้วถ้าเกิดอ๋อเราต้องเอาตัวที่ฟิวชั่นแล้วกับฟิวชั่นแล้วนะมาทำการรวมกันทั้งหมดสามอันนะฮะเราก็จะได้เพิ่มเติมไปอีกนั่นเองนะฮะโคตรโกงผมบอกให้นะฮะมันเป็นอะไรที่บอกว่า hack มากๆเลยโอ้โห รูปโลกตัวใหม่ก็มาครับน้องๆแต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปทำการสุ่มทีหลังแล้วกันนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนนะน่าจะประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนโอเคถ้างั้นนะครับเราทำการเปลี่ยนรูปก่อนนะฮะเราจะทำการใช้เป็นรูปโลกนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการลองชูตกันดูดีกว่านะครับทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะฮะโบ๊ะไปหนึ่งทีโอ้โห ลงแบบเต็มเต็มหน่อๆเลยครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะและเงินเราเนี่ยก็คูณเยอะมากๆเลยนะฮะรอบประมาณพันเหรียญได้เลยนะเนี่ยทุกคนโหสุดยอดทุกคนผมบอกให้นะฮะไม่มีใครโกงเท่าเราแล้วทุกคนผมจะบอกให้นะฮะเอ้ยเสื้อฟ้าด้านหลังผมคิดว่ามันอยากมีปัญหากับเราว่ะทุกคนโอเคเราทำการปิด auto ก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราจะทำการขยับออกมานะฮะสักประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนอ่ะเรามาทำการลอง auto shoot กันดูดีกว่านะฮะว่าถึงหรือเปล่านะฮะ ถึงเว้ยตายเด้อทุกคนอะไรมันจะ hardcore ขนาดนี้นะฮะโอเคทำการอัปเกรดไปก่อนนะฮะหลังจากนั้นเรามาทำการวิ่งไปดีกว่านะฮะผมคิดว่าผมน่าจะยืนอยู่ไอ้ตรงตัวเสื้อชมพูได้นะครับน้องๆว่าตรงเสื้อชมพูเราเนี่ยเราน่าจะมีระยะที่ยิงเนี่ยสามารถ shoot ถึงได้แล้วนะฮะหรือว่าตรงนี้เลยดีทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันก็ hardcore เกินไปแต่ว่าเรามาลอง test ดูดีกว่า <laughs> no way ถึงเฉยทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นเรามาตรงนี้แล้วกันทุกคนโอเคแล้วก็ทำการ shoot ไปนะฮะโอ้ยถึงป่ะทุกคนโอ้ไม่ถึงทุกคนน่าเสียใจมากเลยทุกคนแสดงว่าตรงนี้นะฮะเราสามารถทำการ shoot ถึงกันนั่นเองนะฮะและเราเนี่ยก็สามารถทำการเปิด auto shoot ได้นะฮะ <laughs> สุดยอดผมบอกให้นะแป๊บเดียวเท่านั้นครับน้องๆเราเนี่ยน่าจะมี power แบบทวีคูณมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนผมขอเวลาในการฟาร์มแป๊บเดียว
Three days later.
และตอนนี้นะครับน้องๆเรามีเงินมากกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เลยนั่นเองนะฮะคือแบบว่าเราฟาร์มแป๊บเดียวมากๆเลยเว้ยน้องๆแล้วคือแบบว่าเราเนี่ยได้เงินทวีคูณมากๆเลยนะฮะด่านถัดไปครับทุกคน สามหมื่น ดอลลาร์นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราก็มาทำการกดซื้อกันเลยดีกว่า <laughs> easy จ้าทุกคนเหมือนกับว่าตู้ซ้ายแล้วก็ตู้ขวานะครับทุกคนจะมีตู้สุ่ม skin ด้วยนะฮะอันนี้เท่าไหร่อันนี้ หนึ่งพัน โอ้โหแต่ว่ามีพระอาทิตย์ด้วยนะทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะและเกิดเป็นด้านนี้ล่ะทุกคนด้านนี้มีมูลค่าถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ลูกฟุตบอลนะครับทุกคนอันนี้น่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าพวกสายนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น particle กันนั่นเองนะฮะผมคิดว่าพวก particle พวกนี้นะครับมันน่าจะสามารถช่วยเหลือเราได้เยอะมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนอาจเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าถ้าเกิดเราทำการซื้อลูกฟุตบอลลูกใหม่ของเราไปนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับเอาตัว E ไปเลยทุกคนขอแล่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 โอ้โห ได้ Apple Ball ทุกคน <laughs> คือแบบว่า หนึ่งพัน เลยนะเว้ยทุกคน หนึ่งพัน เพชรเลยนะเว้ยทุกคนโอ้โห สีดำอย่างเกลือเลยครับน้องๆให้ตายเด้อนะได้ common เฉยนะฮะ common สอง <laughs> oh my god ได้ตายเดี๋ยวทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูค่า status เจ้าตัว Apple กันดีกว่านะครับทุกคนตัว Apple นะฮะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งแปด นะฮะแต่ว่าก็สู้รูปโลกเราไม่ได้นะคือเราเนี่ยต้องทำการสุ่มเจ้าตัว Apple นะฮะทั้งหมดประมาณสามลูกนะฮะถึงจะดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเจ้าตัวสาย particle กันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรนะฮะสีอะไรอ่ะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเอ่อโอ้ common เหรอใช่ไหมทุกคนแต่ว่ารอบสุ่มครั้งหนึ่งนะฮะก็ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยนั่นเองนะคือบอกว่าเป็นที่เยอะมากๆนะฮะอันนี้ล่ะทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็น common อ๋อ โอ้โหไม่คิดจะมีแบบว่าให้ลงให้ rare เราเลยเหรอทุกคนถ้าเกิดให้ rare เราหน่อยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะสุ่มได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้อะไรนะฮะ <gasps> Oh my god ได้ legendary <laughs> สุดยอดทุกคนไล่ legendary เฉยนะฮะโอ้โหแล้วคือแบบว่าเจ้าตัว legendary เนี่ยครับน้องๆมันคูณตั้ง สี่จุดสี่เก้า coin เลยนั่นเองนะใช้เลยสิครับน้องๆรออะไรนะฮะอันนี้บวกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือว่าจะสุ่มเพิ่มมาทุกคนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้แอปเปิลทั้งหมดสามลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน้อยมากๆเลยนะทุกคนอ่ะแต่ว่าเรามาลองสุ่มกันดูดีกว่านะฮะอันนี้ก็ได้ common นะฮะโคตรปุ๊บทุกคนเหลืออันสุดท้ายแล้วทุกคนอ่ะเรามาลองสุ่มกันนะฮะได้อะไร common อีกแล้ว <laughs> Oh my god ได้ตายเลยทุกคน common นี่มาทีทีจัดเลยนะฮะแล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถทำการกด reward ได้ด้วยนะครับน้องๆโอ้โหได้ หนึ่งหมื่น เพชรนะฮะทุกคนอู้ได้ double coin boost โอเคอันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำการเก็บรับคราวหน้าแล้วกันนะครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราจะมาทำการอัปเกรดกันดีกว่านะฮะดูที่ทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดได้กี่ครั้งได้สองครั้งเลยว่ะทุกคนรอบถัดไปนี่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าเลยนั่นเองนะฮะรอบนี้นะทุกคนผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ภายใน world ใหม่ได้แล้วนั่นเองนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยทำการซื้อลูกฟุตบอลลูกใหม่แล้วด้วยนะฮะรวมไปถึงนะครับเราเนี่ยก็ทำการอัปเกรดเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง shoot กันดูนะฮะว่าถึงหรือเปล่านะครับโอ้โห มาเป็นโซ่แบบนี้เลยทุกคน <laughs> No way โคตรสวยผมบอกให้นะ สุดยอดเลยอ่ะทุกคนแล้วคือแบบว่าเราเปิด auto ได้ในรูปแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆและเนี่ยนะทุกคนคือเจ้าตัว basketball นะฮะ simulator กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองสู้รองใจผมด้วยไปตามคลิปแหม่งเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆก็ด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
Time coming up, out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip a tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.